Ballerina cappuccina Ballerina cappuccina Ballerina cappuccina
ทีละคนทีละคน
Ballerina cappuccina
ไม่ได้
Ballerina cappuccina
บาลาลิน่าคาปูชิน่า
ฮะ เพราะว่าคาปูชิโนอาซาซิโนถ้าใครอยู่นะคาปูชิโนอาซาซิโน
คาปูคาปูชิโนอาซาซิโนคาปูชิโนอาซาซิโน
คาปูชิโนอาซาซิโนคาปูชิโนอาซาซิโน
เขาไม่ได้เสียงดังเขา accent
คาปู
อ้า
ทาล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 า
ชาลาเลลาทาลาลา
ทาลาลาลาทาลาลา with blue shoes Tralalero tralala
น่ะเห็นไหมพูดดีๆ
Bombardiro crocodilo Bombardiro ทุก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 
หนึ่งสอง
ตุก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 ซาฮูรา
ซากุระ ทุกทุกทุกซากุระ
อีกรอบ
ทุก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 ซากุระ
ไม่ใช่ลูก
มันต้องเก้าธง
ทุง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 ซาฮูรา
เก้าครั้ง
ทุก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 ซากุระ
ทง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 ซาฮูรา ว้า เลิศแม่เก่งไหม แล้วมัน Gen Alpha ใช่ป่ะพวก
เสียงเรียก